สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า นะคะ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์สามถ้วย สามถ้วยนี่กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กันเลยทีเดียวนะคะ สามถ้วยอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะนะ เรียกว่าอาจจะกินทานอาหารในบ้านกันนะคะ ปิกนิกในบ้านนั่นเองนะคะ สิบไม้เท้านะคะ เรียกว่าการงานช่วงนี้แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะ ในช่วงนี้บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านกันด้วยนะคะ Magician นะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะ ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึง Magician เนี่ยจะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความคิดริเริ่มนะคะ อยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของนักพูด งานวิชาการนะคะ การถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่น งานสอนนะคะ ก็ได้ด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนวันอาทิตย์หาเงินเก่งนะ แต่ก็กินเก่งทานเก่งนะคะ Magician หมดหมดหาได้ตลอดเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ โดยภาพรวมแล้วเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ มีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆกันนะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเอ่อเรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าเอ่อยังไม่จริงไม่จังกับใครนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีคนคบคนพูดคนคุยนะคะ เฮฮามากกว่า ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ อัศวินดาบนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ รวมถึงอัศวินดาบอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบเร่งรีบแบบกระทันหันนะคะ ใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะคะ เดี๋ยวใบเสร็จใบสั่งจะตามมานะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากหมอดูนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสาม มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ ว่าจะได้ไพ่อะไรนะ คนวันจันทร์นะคะสี่ดาบสี่ดาบช่วงนี้สถานการณ์สิ่งต่างๆดูนิ่งๆดูเงียบๆนะคะเรียกว่าอาจจะต้องรอเวลารอโอกาสนั่นเองนะคะสี่ดาบบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวด้วยนะคะในช่วงนี้นะหรืออาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะสี่ดาบเจ็ดดาบนะช่วงนี้ทำอะไรเหมือนกับว่าคนวันจันทร์นะคะมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่ด้วยนะเจ็ดดาบนี้จะทำอะไรนะคะนะเรียกว่าให้มีความรอบคอบด้วยนะตัวเลขเอกสารดูให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะงานตกหล่นนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะในช่วงนี้นะเรียกว่าหกถ้วยนะคะนะจะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆนะคะใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะหนักนิดเบาหน่อยเราต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะนะ รวมถึงนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะอะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ต้องเฉยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์นี้การเงินกินเก่งทานเก่งนะจับแพะชนแกะเลยนะคะช่วงนี้นะเรียกว่าอีลุงตุงนางชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะยืมคนนั้นมาคืนคนนี้ยืมคนนี้ไปคืนอีกเจ้าหนึ่งนะคะยังไงก็วางแผนจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะหรือบางคนนะเรียกว่าปัญหาความรักครั้งเก่าๆนะเออเรียกว่าอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้กับตัวท่านได้นะคะในช่วงนี้ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะคะนะเรียกว่าอาจจะแอบคบแอบมองแอบชอบนะคะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะสุขภาพคนวันจันทร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะนะปวดฟันนะคะเหงือกบวมการขูดหินปูนนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องเข่าข้อกระดูกด้วยนะ บทสรุปของไพ่นะคะ Wheel of Fortune นะคะมีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ยเรียกว่าเดินทางไปไหนถ้าเรามีความรอบคอบระมัดระวังเรียกว่ายังแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่นะคะแต่ก็เหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะเจ็ดดาบเนาะอาจจะมีบ้างนะคะนะการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะ Wheel of Fortune ใครที่ชอบในเรื่องของของการเสี่ยงโชคนะเรียกว่าโชคลาภลอยมีด้วยนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขเก่าๆนะคะรวมถึง Wheel of Fortune นะคะคนวันจันทร์นะต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะเรียกว่าต้องต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ให้ทันกับสภาวะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ รวมถึงนะคะถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขเจ็ดมีเลขหกและเลขศูนย์นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะว่าจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอังคารสองเหรียญเลยนะ การเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ การเงินช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ หรือใครบางคนนะช่วงนี้อาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำด้วยนะคะ สองเหรียญเรียกว่าต้องประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆไปก่อนนะคะหนึ่งถ้วยนะคะนะกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์จะได้รับข่าวดี มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ รวมถึงหนึ่งถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานบริการ งานดูแล งานโรงแรมนะคะ คิงดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือเป็นผู้กระทำเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าถ้าในเรื่องของการงานนี้มีความมั่นคงดีนะคะ มีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าการเงินหาเก่งใช้เก่งนะ ดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะหนึ่งถ้วยขึ้นมานี่เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะ ใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ หรือใครบางคนที่แบบอาจจะกำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่สถานะมันไม่ชัดเจนนะ หมอฟ้ามองว่าอะไรอะไรมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคนวันอังคารกินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่อัศวินไม้เท้ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ติดต่องานประสานงานบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานเป็นงานเซลล์นะคะ งานขายนั่นเองนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ยังบ่งบอกว่าใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการการเรียนการสอบแข่งขันนะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขสอง มีเลขหนึ่ง และเลขหกนะคะ สำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ อุ๊ย ขอโทษนะ มาดูนะคะ คนวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธห้าถ้วยเลยนะ ยืนคอตกเลยนะคะ ช่วงนี้นะ อึดอัดใจกังวลใจนะคะ รวมถึงห้าถ้วยเนี่ยเรียกว่ามักจะตกอยู่ในภวังค์วังวนของความทุกข์นะคะนะ เรียกว่าเอ่อห้าถ้วยอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ รวมถึงคนวันพุธนะคะ เป็นคนที่มักจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีต คิดถึงใครบางคนที่จากไปนั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ช่วงนี้เหมือนจะเหมือนคนวันพุธเนาะขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลยนะ รอเวลารอโอกาสนะคะ รอสิ่งดีๆนะคะ บางคนอาจจะกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ แต่สิบถ้วยขึ้นมานะก็เรียกว่ายังได้รับกำลังใจที่ดีนะคะ จากคนรักจากคนในบ้านจากคนในครอบครัวนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการงานนะช่วงนี้คนวันพุธการงานนิ่งๆเงียบๆนะ บางคนอาจจะแบบมีดวงของการได้เดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ เดินทางไปพบปะกับผู้คนนะคะ เดินทางไปในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันพุธนะมีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้นะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงคนวันพุธเป็นคนที่กินเก่งทานเก่งนะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะส่วนคนโสดดูเหมือนใครบางคนอาจจะกำลังแบบรอคอยแฟนเก่าอยู่นะคิดถึงแฟนเก่านะคะคิดถึงคนรักเก่าอยู่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ช่วงต้นคออาจจะตึงๆนะคะ เจ็ดถ้วยคนวันพุธนะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะเจ็ดถ้วยนี่กินเก่งทานเก่งนะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่คนวันพุธนะถ้ามัวแต่คิดนะคะแล้วไม่ลงมือทำนี้ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเจ็ดถ้วยเป็นในเรื่องของความมโนนะคะความคิดที่อาจจะแบบฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะนะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ รวมถึงคนวันพุธนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพฤหัสสองถ้วยสองถ้วยเนี่ยจะได้เพื่อนใหม่จะได้มิตรใหม่นะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ Temperance นะคะการพูดคุยการติดต่อการสื่อสารการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะรวมถึง Temperance มีดวงของการเดินทางการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะ Temperance เนี่ยในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะอัศวินไม้เท้านะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะเรียกว่าการงานนี่เดินทางติดต่อประสานงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะหรือวันนี้อาจจะมีคนเดินทางมาหาตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าการงานความรับผิดชอบนี้วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันพฤหัสนะคะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะเอาตัวรอดได้นะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะอยากมีอยากได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะยังไงก็ดูเอกสารให้ดีนะคะนะว่าเราติดแบ็คลิสต์ไหมนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะสุขภาพคนวันพฤหัสนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบระบบน้ำในร่างกายนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะหรือบางคนอาจจะ เป็นในเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันเนาะการเดินการทรงตัวนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ เรียกว่าวันนี้คนวันพฤหัสโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การติดต่อการเจรจานะคะ มีคนหยิบยื่นข้อเสนอสิ่งต่างๆที่ดีมาให้นะคะ มีบ้างปัญหาอุปสรรคจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือถ้ามีตัวเลขอยู่แล้วนะคะ สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ จะมีโชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสอง มีเลขสี่ มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ คนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันศุกร์สิบดาบเลยนะวันนี้นะคะ เรียกว่าสิบดาบนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ ปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะ หรือบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะ สิบดาบขึ้นมาบางคนมีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆ เรียกว่ารุมเร้าเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะ เดอะสตาร์นะคะ ความสงบความร่มเย็นความรอบคอบจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นๆนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้เดอะสตาร์กับสิบดาบอาจจะมีในเรื่องของการปลูกสร้างบ้านนะคะนะการต่อเติมบ้านนะคะนะ เรียกว่าต่อเติมบ้านต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานรับเหมานะคะ งานรับเหมางานก่อสร้างนะคะนะ เอ่อ งานขายเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานรับเหมางานเฟอร์นิเจอร์นะคะ งานตกแต่งภายในงาน built-in อะไรแบบนี้เรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะ จะไม่มีผลนะ บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ แต่เด็กถือดาบนะคะ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะ ดูเหมือนวันนี้คนวันศุกร์นะคะนะ เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะ ขึ้นง่ายลงง่าย บางคนรักสันโดษนะคะ ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครเลยนะวันนี้เรียกว่าเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานั่นเองนะคะนะ มันมีแต่เรื่องให้ต้องจุกจิกหัวใจนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์นะ การเงินวันนี้นะคะ เรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะนะ บางคนหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานนะคะ บางคนอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของใหม่ๆเข้าบ้านนะคะ ตกแต่งบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ มันเงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะ คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าความรักใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะนะ ก็ยังคาราคาซังอยู่นะคะ รักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หรือใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะ ไม่ว่าตัวเราจะเป็นผู้กระทำเองนะคะ หรือเข้าไปมีส่วนรับรู้นะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ รวมถึงเด็กถือดาบนะ คนวันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กพิการนะคะ เด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะ Devil เห็นไหมมีความทะยานอยากอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างนะคะ Devil กับเด็กถือดาบนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะมันอาจจะเกิดการปะทะกันการมีปากมีเสียงกันนะคะ หรือเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนอาจจะมีในเรื่องของการถูกลุกหลงเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่า Devil ช่วงนี้จะทำอะไรนะคะนะ Devil สิบดาบเนี่ยโกงหักหลังนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ รวมถึงนะคะคนวันศุกร์วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขห้านะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ ว่าได้ไพ่อะไรกันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ราชินีเหรียญคนวันเสาร์เนี่ยเรียกว่าจับเงินก้อนใหญ่นะ แต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ เข้ามาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่นะ หรือใครบางคนช่วงนี้เรียกว่าอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะคะ Justice นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันนะคะ ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ วันนี้คนวันเสาร์จัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ ให้รอบคอบนะคะสี่เหรียญเรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบสูงนะคะ วันนี้คนวันเสาร์มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันเสาร์นะ ช่วงนี้รู้รู้จักเก็บอดออมมากขึ้นนะคะ สี่เหรียญเนี่ยเรียกว่ารู้จักประหยัดอดออมนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะนะ รวมถึงจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนวันเสาร์ไม่โดดเด่นนะคะ เรียกว่าอาจจะต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดนะคะ ดูเหมือนจะยังโสดสนิทอยู่นะคะ สุขภาพคนวันเสาร์ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ที่ถ้าให้ถ้าให้ในเรื่องของการงานนี้เรียกว่าไอเดียโปรเจกต์นะ การริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ งาน artist นะคะ งานเขียนแบบนะคะนะ งานเขียนแปลนนะคะนะ หรือว่างานสถาปนิกก็ได้นะ เออ เรียกว่าจะถูกโฉลกกับคนวันเสาร์นะคะ รวมถึงราชินีพระจันทร์น่ะ คนวันเสาร์เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความฝันที่แปลกๆนะคะ ชาววันเสาร์นะ แต่ราชินีพระจันทร์ให้ทางด้านเสียนี้ไพ่เมียน้อยนะคะ ไพ่ปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขสี่และเลขสองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ